สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมจะมาในหน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะอ่าทุกๆคนอยากรู้ไหมคะว่าความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่มีอะไรกันบ้างนะคะอ่ะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะ ความเป็นมานะคะของวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันปีใหม่ในประเทศไทยนั้นนะคะ แต่เดิมถือว่าถือเอานะคะเป็นแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้ายนะคะ ซึ่งตรงกับเดือนมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับคติแห่งพระพุทธศาสนานะคะ ที่ถือช่วงเหมันหรือหน้าหนาวเป็นการเริ่มต้นปีค่ะค่ะ แล้วก็ประเพณีวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ ทุกคนนะคะจะไปทำบุญตักบาตรนะคะ ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ หรือฟังพระธรรมเทศนาเพื่อให้จิตใจสงบนะคะ สดสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะคะ ไปกราบไหว้ขอพรผู้ใหญ่นะคะ ด้วยการมอบของขวัญหรือช่อดอกไม้นะคะ หรือการ์ดอวยพรต่างๆนะคะค่ะ แล้วก็ประเพณีนะคะ วันขึ้นปีใหม่ไทย ก็ตอนเช้านะคะ ก็จะไปทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็พอกลับมาที่บ้านนะคะ ก็ไหว้พระในบ้านนะคะ ขอพรญาติผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ป้าน้าอานะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ แก่ชีวิตของเราเนาะค่ะ และก็การส่งบัตรอวยพรหรือว่าการกล่าวคำอวยพรนะคะ การส่งสคสหรือบัตรอวยพรนะคะ ประเทศไทยได้รับวัฒนธรรมมาจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งนิยมส่งบัตรอวยพรกันมาเป็นเวลามากกว่า ยี่สิบ ปีอะ เอ้ย สองร้อย ปีอะค่ะ ตั้งแต่ราวศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ หรือตรงกับปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ บัตรอวยพรนี้ปรากฏรูปแบบนะคะ บัตรเยี่ยมเพื่ออวยพรให้พบความสุข ความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะค่ะ การกล่าวคำอวยพรนะคะ การมอบของขวัญนะคะ สิ่งที่เราควรปฏิบัตินะคะใน การจัดงานเลี้ยงในวันปีใหม่นะคะหนึ่งเลยค่ะจัดงานเลี้ยงฉลองตามสมควรในครอบครัวของเรานะคะไม่จัดยิ่งใหญ่เวอร์วังจนเกินไปแล้วก็สองจัดกิจกรรมสนุกสนานนะคะจับของขวัญแลกฉลากกันนะคะแบบจับฉลากแลกของขวัญกันกับคนในครอบครัวนะคะสามเลยค่ะไม่ส่งเสียงดังไม่เปิดเพลงเสียงดัง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่เพื่อนบ้านนะคะสี่เลยค่ะที่สำคัญนะคะลูกรักของคุณครูทุกคนนะคะไม่เล่นพลุไฟนะคะจะก่อให้เกิดอันตรายนะคะพลุไฟสามารถระเบิดหรือว่าแตกใส่มือของเราทำให้รับบาดเจ็บนะคะเด็กๆถ้าจะเล่นนะคะต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ใกล้นะคะคอย แบบ บอกคอยตักเตือนตลอดเวลาแต่ครูอ้อมก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นนะคะอยากให้ถ้าอันนี้ก็คือดูผู้ใหญ่เล่นเราก็อยู่ห่างๆนะคะจะได้ปลอดภัยไม่เกิดอันตรายนะคะเด็กๆ ค่ะทำบุญตักบาตรนะคะในวันขึ้นปีใหม่นะคะคนไทยมักจะทำบุญตักบาตรในช่วงวันขึ้นปีใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะให้เจ้ากรรมนายเวรต่างๆค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับนะคะข้อมูลนะคะแบบสาระดีๆที่วันนี้ครูอ้อมนำมาฝากทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบประโยชน์ไม่ว่าจะได้รับประโยชน์มากหรือน้อยนะคะอย่างครูอ้อมก็ เต็มใจนะคะที่จะมามอบ ความรู้แก่ทุกๆคนนะคะยังไงก็ ฝากก่อนที่ครูอ้อมจะไปครูอ้อมก็ฝากทุกๆคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หมั่นออกกำลังกายนะคะและช่วงนี้มีโรคระบาดนะคะก็คือโรคโควิด สิบเก้า อยากให้ทุกคนหมั่นล้างมือทำความสะอาดนะคะด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะ เวลาไปจับสัมผัสสิ่งของอะไรก็ควรพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้ด้วยนะคะออกข้างนอกบ้านพบปะผู้คนก็ให้สวมแมสนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อมขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ